สวัสดีครับผมเก่งครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากที่มีลูกค้านะครับมีการถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ CD กับ DVD นะครับผมเพราะว่ามีการโทรเข้ามาเนาะแล้วก็ถามว่า CD กับ DVD เนี่ยวิธีการขายเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับผมเพื่อจะขายได้แพงๆเนาะแล้วก็ไอ้เจ้า CD กับ DVD เนี่ย ในเวลาการขายต่างๆเนี่ยถ้าเกิดขายแบบทั้งกล่องเลยเนี่ยมันขายได้ไหมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคำถามที่มีการโทรสอบถามเข้ามาเยอะนะครับในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันพุธนี้เนี่ยเราก็เลย จะมาสอนวิธีการขายแผ่น CD ต่างๆนะครับผมว่าวิธีการขายจะต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผมก่อนอื่นก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับก็ ฝากติดตามในทุกๆช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube นะครับสามารถพิมพ์ในช่องค้นหาเหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมนะก็Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับเพราะว่าเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผมมาเรามาเริ่มก่อนเลยดีกว่า สำหรับ CD กับ DVD นะครับผมเนาะผมจะเอาตัวอย่างมาอย่างละหนึ่งอัน CD กับ DVD เนี่ย ความแตกต่างของเขานะครับผมเนาะเขาจะมีความแตกต่างของเขากันอยู่นะครับผมเนาะ เจ้า CD เนี่ยเป็นพวก CD เพลงกับพวก DVD หนังบูเลอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเราลองสังเกตทางด้านหลังดูนะถ้าเราลองสังเกตทางด้านหลังดูเนี่ยเราจะเห็นว่าสีทางด้านหลังของเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะ
ไปเทฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยว
ถ้าเป็นพวกแผ่น DVD นะครับผมมันจะออกเป็นสีแบบ เหมือนเป็นสีน้ำเงินฟ้าๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับไม่มั่นใจว่าในกล้องน่าจะเห็นเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น CD เนี่ยจะเป็นคล้ายๆสีเงินๆเหมือนกระจกอย่างนี้นะครับอันนี้คือความแตกต่างที่ชัดเจนของเขาเลยนะครับผมเจ้าตัวแผ่น CD กับ DVD เนี่ยถามว่าราคาตอนนี้อะไรเป็นยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับผมในปกติแล้วเนี่ย แผ่น DVD เนี่ยราคาจะสูงกว่าพวกแผ่น CD เนาะแต่ว่าในช่วงเดือนนี้นะครับเรามีการดันราคาแผ่น CD ขึ้นมาเลยทำให้ราคาเท่ากันแต่ในช่วงระยะเวลาปกติแล้วเนี่ย DVD เนี่ยจะราคาสูงกว่าแผ่น CD นะครับผมเนาะ ทีนี้มาถึงของวิธีการขายกันบ้าง CD เนี่ยเวลาเอามาเนี่ยมันจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็นซองแบบนี้ เนาะหรือจะเป็นกล่องบล็อกแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นมีกล่องเนาะเป็นหนังเป็นมีกล่องมานะฮะหรือว่ามีอีกแบบหนึ่งที่ผมเคยเจอก็คือจะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้ เนาะ อาจจะมาในลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นกล่องอีกแบบนึงก็จะเป็นกล่องแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะ
มีของ
มันจะมีกล่องมีซองมีอะไรใส่เข้ามาเยอะแยะต่างๆมากมายเลยแบบเป็นแบบนี้ทีนี้ หลังจากที่ลูกค้าถามมาว่าเอาแล้วเวลาการขายต้องขายยังไงถ้าเกิดเอามาขายแบบนี้ขายได้ไหม แบบไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเอามาแบบอย่างนี้เลยขายได้ไหมขายได้ เนาะขายได้แบบนี้มาปุ๊บเอามาวางกิโลขายได้ก็จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ1 บาทแล้วถ้าไม่ได้แยกออกมาทีนี้ถ้าแยกออกมามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวผมจะลองถ้าเกิดเป็นซองแบบนี้เนาะวิธีการแยกก็คือผมอยากจะให้
อันนี้ที่เป็นบางๆยาวๆ
ถอดไอตัว
บางๆนะ
ซองนี้ออกมา เนาะอันนี้เป็นขยะขายไม่ได้ ตัวแผ่น CD แยกออกมา12 บาทแยกออกไป
อันนี้เป็นบาง
กระดาษย่อยกระดาษสีนะครับผมหน้าร้านนะวันที่เราถ่ายทำกันอยู่เนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ4.80
ใส่ทิ้ง
บาทนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็แยกออกไปอีก
แยกเป็นบาง
นะอันนี้ 12อันนี้4.80 บาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดเอารวมกันมาแบบนี้1 บาทเห็นไหมฮะมันก็จะเริ่มมีมูลค่าที่แตกต่างกันแล้ว ต่อมาถ้าเป็นพวกกล่องบ้างเป็นกล่องบ้างต่อมาถ้าเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นกล่องแบบนี้นะครับวิธีการทำก็คือ แยกเลยแยกเหมือนกัน แยกเหมือนกันทำเหมือนเมื่อกี้เลยทำเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้เลยแยกเหมือนกัน นะฮะเราก็แค่เปิดแกะเลย แกะออกมานะครับแยกตัวแผ่นออกมา นี่เป็นแผ่น DVD นะครับผมเนาะก็แยกมา DVD ตอนนี้โลละ13 บาทนะครับผมแยกออกมา เนาะต่อมาที่จะต้องแยกคืออะไรก็คือไอ้เจ้าพวกกล่องพวกนี้แหละตัวนี้จะเป็นกล่องตัวที่เป็นพลาสติกเหนียว เนี่ยสังเกตว่าพลาสติกเหนียวมันจะให้ตัวได้พวกนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาทนะครับผมราคาณปัจจุบันเนาะ แยกออกมา อันนี้ DVD 13 แล้วกล่องตัวนี้แยกออกมานะครับผม ทีนี้มันจะมีกล่องอีกรูปแบบหนึ่งที่เราเคยเห็นกันอยู่จะเป็นกล่องแบบกล่องพลาสติกกรอบเดี๋ยวผมลองหาให้ดูเป็นตัวอย่าง ไม่แน่ใจว่าเป็นกล่องนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองแกะดูก่อน เดี๋ยวขอลองแกะดูนิดนึงว่าไม่มั่นใจว่าตัวนี้ใช่กล่องกรอบหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งจะหยิบมาจากในกองเหมือนกันนะฮะ มันจะมีกล่องอยู่รุ่นหนึ่งที่เป็นกล่องพลาสติกกรอบก็คือกล่องที่เป็นพลาสติกใสๆที่มันเป็นเนื้อใสๆแข็งๆที่มันกรอบแตกหักง่ายตัวนั้นนะตัวนั้นจะราคาโลละบาท เดี๋ยวผมขอลองแกะตัวนี้นิดนึงเนาะว่าตัวนี้เป็นเนื้อแบบไหนอย่างเนี้ยตัวนี้เป็นพลาสติกตัวนี้เป็นกระดาษละกระดาษเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ4.80 บาทราคานะวันที่เราถ่ายทำวิดีโอกันนะแต่ถ้าเกิดในอนาคตแล้วคุณกลับมาเห็นคลิปนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ สอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันได้ก่อนนะครับผมนะอันนี้แกะยากมาอันนี้เป็นกล่องอะไร อันนี้เป็นกล่อง อ๋ออันนี้เป็นเนื้อเหนียวเหมือนกันอันนี้เป็นพลาสติกดำ พลาสติกดำตัวนี้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาทสำหรับพลาสติกดำ เนาะนี่เราก็แยกแผ่นออกมาเลยแยกแผ่นออกมานะฮะอันนี้เป็นแผ่น VCD แผ่น VCD ให้ใส่รวมกับมากับแผ่น CD VCD นะครับผมตัว V นะ VCD กับ CD ให้ใส่รวมด้วยกันมาแบบนี้เนาะแต่ถ้าเป็น DVD ถ้าเป็น DVD แบบนี้ <coughs> ถ้าเป็นแผ่น DVD แบบนี้ให้ทำการแยกออกมานะครับผมย้ำอีกทีหนึ่ง CD กับ DVD ใส่ด้วยกันมาใส่ด้วยกันมานะ CD กับ DVD CD กับ VCD กับ CD ใส่ด้วยกันมาแบบนี้ VCD กับ CD ใส่มาแบบนี้ แต่ถ้า DVD ให้แยกออกมาแยกออกมานะครับผมเนาะแล้วก็กล่องดำ กล่องดำก็ให้แยกกล่องดำเป็นกล่องดำเลยกล่องดำจะอยู่กิโลกรัมละ5บาทนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นกล่องพลาสติกเหนียวที่เป็นกล่องแบบนี้กล่องพลาสติกเหนียวๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็ให้แยกออกมาจากกล่องดำนะครับเพราะว่าตัวนี้จะแพงกว่ากล่องสีดำเนาะแล้วเราก็สามารถที่จะถอดเอาไอ้ตัว กระดาษปกเขาออกมาได้นะครับนี่ แยกออกมาแยกออกมา กระดาษย่อยก็แยกไปเนาะตัวนี้ก็จะเป็นกล่องพลาสติกเหนียวตัวนี้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ7บาทนะฮะแล้วก็จะมีกล่องประเภทหนึ่งเดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วก็จะมีกล่องประเภทหนึ่งก็คือเป็นกล่องพวกพลาสติกกรอบแบบนี้อันนี้เป็นกล่องพลาสติกกรอบ ฟังจากเสียงก็ได้เสียงจะแตกต่างกันชัดเจนเลย เนาะ พลาสติกกรอบ <coughs> พลาสติกกรอบแตกต่างจากพวกพลาสติกเหนียวยังไงพลาสติกเหนียวคุณดูนะ มันจะสามารถให้ตัวได้ ให้ตัวได้เห็นไหม ในขณะที่พวกพลาสติกกรอบเนี่ยมันให้ตัวไม่ได้คือถ้าบีบปุ๊บ แตกเลยแตกหักเลยไอ้พวกกล่องพลาสติกกรอบพวกนี้ก็ให้แยกออกมาเป็นพลาสติกกรอบโดยเฉพาะเลยอันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทนะครับผม ย้ำอีกทีในส่วนของกล่องนะ พลาสติกเนื้อเหนียวสีขาวสีใสให้แยกออกมาอันนี้จะอยู่ที่7บาท สีดำที่เป็นเนื้อเหนียวแยกออกมาอันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ5บาทนะครับผมกล่องพลาสติกกรอบแบบนี้นะครับแยกออกมาอันนี้จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทนะครับผมเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการขายแผ่น CD นะครับพูดง่ายๆคือจับแยกชิ้นส่วนให้หมด จับแยกชิ้นส่วนให้หมดห้ามเอาใส่มาเป็นกล่องๆมาขายแบบนี้ถ้าใส่เป็นกล่องๆมาขายแบบนี้โลละบาทเลยทันทีนะเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีนึงอย่าลืมที่จะแยกทุกอย่างออกจากกันให้หมดแยกทุกอย่างออกจากกันให้หมดแล้วมันจะทำให้คุณนะครับขายแผ่น CD VCD และก็ DVD เนี่ยได้ในราคาที่สูงมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับผมเนาะแล้วก่อนจากกันนะครับช่วงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกกันว่าราคาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงปรับขึ้นลงบ่อยมากสวิงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ลูกค้านะครับติดตามในเรื่องของใบราคาของเรานะครับผมเนาะอยากใกล้ชิดนิดนึงนะฮะ ใบราคานะครับจะถูกโพสต์เป็นปัจจุบันเสมอนะครับในหน้าเพจ Facebook นะครับผมก็ย้ำอีกทีนึงนะครับ Facebook กับ YouTube พิมพ์ในช่องค้นหาเหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับก็ใน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ใน YouTube ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เวลาที่มีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผมก็ฝากติดตามในทุกช่องทางของเราด้วยนะฮะช่วงนี้ราคายังไม่นิ่งฝากติดตามใบราคาด้วยเพราะว่าราคากระดาษนะครับยังมีแนวโน้มลงอยู่นะครับผมแล้วก็เศษเหล็กเองเนี่ยแนวโน้มก็ยังไม่ค่อยดีนะฮะเพราะฉะนั้นฝากติดตามใกล้ชิดเวลาที่เราจะขายขยะรีไซเคิลเราจะได้ไม่พลาดในเรื่องของข้อมูลตรงนี้นะครับผม โอเคแล้วก่อนจากกันนะครับผมก็ฝากไว้สำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณมีขยะรีไซเคิลเยอะแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลเพราะบริษัทเราก็จะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับขั้นตอนง่ายๆมากลูกค้าสามารถ add Line ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับ หรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นด้านบนนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมลูกค้าเรารับเงินโอนอย่างเดียวนะครับและที่สำคัญมากๆสำหรับลูกค้าที่จะเรียกให้เราไปจัดเก็บขยะให้นะครับผมขอนัดล่วงหน้าประมาณ 2-3 วันทำการนะครับผม 2-3 วันทำการเนาะเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้สามารถจัดสรรคิวรถได้นะครับผมเพราะว่าคิวจัดเก็บขยะรีไซเคิลของเราเนี่ยค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะเฉลี่ยตอนนี้เราสามารถจัดการได้ประมาณเท่าไหร่ วันละ 10 ถึง 15 คิวโดยประมาณนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอให้ลูกค้านะครับช่วยจองคิวล่วงหน้านิดนึงนะผมจะได้สามารถจัดสรรคิวได้ทันนะครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปนะครับผมอย่าลืมรักษาสุขภาพกันทุกท่านด้วยนะวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ